สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ ตอนนี้เจออีกแล้วครับควานนุลี่เมาน้ำลายครับ
ตอนนี้ไม่เมาครับ
น้ำลายฟูมปากมาตั้งแต่บ้านเลยครับดู
น้ำลายฟูมปากนี่มันเป็นอันนั้นนี่นั่น
กินกาแฟเยอะ
ไม่ใช่
ตื่นตั้ง
น้ำลายน้ำลายฟูมปากนะเป็นอันนั้น
ดีใจใช่ไหมครับ
นะ
จะได้ออกงานนานๆทีดีใจตื่นตั้งแต่ตีสามลุกต้มน้ำลุกต้มกาแฟสองรอบสามรอบ
ไม่ได้ลุกตีสาม นั่งเฝ้าเลยตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงเย็นน่ะ
ยังไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอน
วันนี้ <laughs> ก็เป็นอีกวันหนึ่งกับวันงานรวมรวมช้างเอา
เอาเด้อไปไหน
ดูครับดูอ่ะ
<laughs> เอาเอาไปไปไป
เดี๋ยวให้ให้ เอฟ ซี ดูก่อนครับวันนี้ รวมช้างเยอะอีกวันหนึ่งนะครับ
มันมันมืดครับ
มันมืดแล้วมันไม่สว่าง <laughs> มันย้อนแสงคุณก็ดูว่านี่เห็นไหม
เอาโยนแสงกันไปทางนี้วะ
ครับ ผมก็กำลังจะหมุนไปโอ้ ครับ
สีมงคลอะไรนะ
อะไรฮะ <laughs> แต่ควานโอเล่เมาน้ำลายครับมันพูด พูดยากครับนี่ครับ ช้างยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเชือกนะวันนี้นะครับ ต่อมาทำบุญครับวันนี้ไม่มีค่าจ้างนะครับมีแต่ค่าน้ำมันให้ คันละพันคันละพันมาช่วยงานที่ วัดสเกน้อย ที่พักสงฆ์เหมือนกันนะครับ ศาลากำลังขึ้นมาหลายปีแล้วกำลังรอเจ้าภาพ มาสมทบให้เสร็จเหมือนกันนะครับนี่ สวยงามมากครับ
กล้าว่าไม่กล้าว่าผู้ใหญ่
โอ้
โอ้
ว่าแบบนี้ปัญหาที่สูงเลย
เออ
นี่ครับดูหัวหน้าทีมของเราครับวันนี้
เนาะอะไร ราชการว่าผู้ใหญ่เนาะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับได้อะไรมากำเต็มมือมาเลยครับ
บ ไม่ใช่อะไรครับตะขอครับ
แต่ก็
อะไรภาษาสวยนี่อะไรเนี่ยก็ว่าถ้าเป็นภาษาลาวก็ว่าไหวดิ
โอ้ดี
อะไร
ครับผม ครับ นี่กำลังจะทำการเส้นพระครูประกรรมครับ มีวันนี้มีหัวหมูครับหัวหมูสองหัวเพราะว่าช้างเยอะ ดูดูครับเครื่องเส้น เยอะแยะไปหมดนะครับนี่
ไม่ใช่ไปหมดยังเหลือ
เยอะแยะ
เยอะแยะยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
ครับไม่ใช่เยอะแยะไปห้มด
โอ เอาแล้วครับวันนี้หัวหน้าทีมงานของเราเล่นงานแล้ว เล่นมุกแล้ว
ไล่สุดแดง
สายบุญนะครับวันนี้เรานี่คือทีมงานช้างหนุ่มเสกทีมงานวัฒนธรรม มาเอาบุญครับวันนี้ มาได้แห่ไกลครับแห่อ้อมอ้อมศาลานี้นะครับวันนี้มาได้แห่แห่อ้อมหมู่บ้านนะครับแห่อ้อมศาลา แล้วก็เป็นการเสร็จพิธีว่าอย่างนั้นนะครับ ดีมากครับ เอา ดู อันนี้เป็น มือฉมังของลูกพี่ใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คนขับรถอ่านั่นนะครับ เขาจะทำอะไรครับนี่เขาจะทำอะไร
ผมอะครับ
ครับจะจะ
บ่ฮู้ครับผมเขาให้ผมมาขับรถครับ
<laughs> โอ้ลูกพี่เราเข้าวงก่อนเลยนะครับนี่ เตรียมตัวทำพิธีเส้น พระครูประกรรมก่อนแห่ต้องมีการเส้นขอขมาบอกกล่าว เล่าแจ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระครูประกรรมที่ตามปกปักรักษาพวกเรา ให้ทำงานตลอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับดีครับ
พาเฮ็ดหยังมื้อนี้
อ่าอย่างที่แหละครับนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
อืมอ่า อืม คนมีระเบียบครับคนมีระเบียบ
ครับคุณอยู่ในระเบียบ
คนอยู่ในระเบียบ
อย่างที่แหละครับ
อ่าเดี๋ยวเรา
ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ
คอยไปติดตาม ตอน
ชุดใหญ่เลยครับ
ช้างลงรถแล้วก็แต่งตัวกันอีกทีนะครับเพราะว่าวันนี้ช้างเยอะมากครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องนั้นช่องยังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่องช่องช่องอะไรนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ขา ขาเมาไหมแล้วขาเมา <laughs> นี่ขาเมาน้ำลายครับไม่ได้เมาเหล้าเมาเบียร์ครับเมาน้ำลายครับคนนี้ครับ กินกาแฟก็เมาได้ครับ
เดี๋ยวหาเสื้อตะพดเด้อ
<laughs> กว่าดูเล่กินกาแฟก็เมาได้นะครับ นานๆได้มาทีนะครับเจอกันครับ ดูครับนี่มีแต่ช้างยังไม่ลงจากรถบางเชือกก็ลงแล้วครับเพราะว่าต้องรอการเส้นการอะไรก่อนแล้วค่อย ลงแต่งตัวเพราะว่าไม่มีอะไรให้กินไม่มี ใครควบคุมนะครับ สนุกสนานกันไปนานๆได้ร่วมทีมได้ เจอช้างเยอะๆแบบนี้ครับเฮฮาปาร์ตี้คุยเล่นกันตามภาษา ของชาวช้างพบปะ
พนม
กันไปนะครับ
ไปไอ้ก้อนบุหรี่มาก่อนกับว่าแก
ครับ
เขาเรียกเขาเรียกนะแก เอาไหมล่ะแดงๆอ่ะก็ว่า แกน่ะ สาธุสาธุสาธุเด้อนังเตียนกำตรวจกำไม่ใหญ่ตรวจมาสุกตรวจมามีตรวจมาปลามาแก้วมานุย
นี่กำลังจะเริ่มพิธีเส้น ตาเส้นประกำแล้วนะคะ
มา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 เถอะมาเจียงมาเจียงอำรวยเจียงมาสะดำมาเสรียงมามะมาจ่าตั้งกำหลวงกำทุกประกำแท้ ตั้งเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองของบึงตาเจ้าตรอกสแกโอ้ยนี่คนเจ้าอยู่ตำไรโม
ช้างเยอะวันนี้ยี่สิบห้าเชือกนะคะ
อ่าช่วยให้บนกระเทนลูกตาก็โมเด้อโมร่วมอนุโมทนานังคนนังโกนังเจ้าเด้อเกี่ยวขาดปลอดภัยเถื่อนาทุกไอ้สัมประกอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ
บ้านสเกน้อย
ไม่เมียนวันยากไม่เมียนวันกราเด้อตาเอ้ยตา อ่ะไอ้โชคไอ้ใจไอ้เส้นไอ้ปัวคนเจ้าเด้อไอ้บอยตับลุงจ่องเทียนเอาไว้จ่องทุกจ่องเทียนเอาไว้
ไม่ใช่มีบ่มีไฟ ไฟอยู่ตามตะเมาตัว ไม่ใช่ครับ
แต่ยาปลาลุ้นยังมาไต่ไฟเนาะรุ่นนี้
อ่าในตัวเนาะหรือของมันในล้อในเอทาก็ได้
ทำไม
เอาไฟมาจะไหน
ในในล้อ
ไฟมายืมนะโอนให้ได้แล้ว
นี่นี่
โคตร
คน
รุ่นนี้รักปลาลุ้นเขามาไต่ไฟเลยนี่
เอา นี่เขาไปเช็คเขานะเขาไปยุดเลยเลย มันมันลำปลาน้ำลุ่มนะ
เขายายจ้อง
ร้านฉลาดเลยสมมติ เข้าใจนี่
สันเขาจะเป็นผู้ใหญ่สองสมัยอยู่เนาะ
เอ อ
รักปลาลุ้นเจ๊ง
โอ้ไม่เคยรักคนดอก กันบ่จำเป็น
เออ
บอกกันบ่จำเป็นบ่รักเลย
เขาเอาปลาไปค้างไว้แล้วคนคนรักเอากลางคืน
รักไปตั้งกระสังหมด
ตั้งน้ำยัง
เช็คอย่างมันคือจังเบนเห็นไฟอ่ะ
ยังอยู่
พอไปเช็คอย่างคือเนี่ยเบนไฟเห็น
เออไฟเขาเห็นจังสันล่ะ
อ่ะ
ไฟแต่งจังสัน
ทูบอยู่จ้องตะดง
งัดรถก็ยังแต่งสร้างก็ยังแต่ง เท่านี้ เท่านี้
จ้องจะไปเนี่ยครับรอย
ครับบอก ครับบอกอะไรเนาะ
เดินทางนี้ตาถึง
เรื่องไปจ้อง
ปืนแล้วปืนแล้วอ่ะพอแล้ว
กำลัง เสร็จเสร็จก็จะได้เริ่มงาน
อันนี้เราไปช่วยที่ช่วย
แห่กฐินแล้วนะคะ
เคยรู้จักมึงหรอกกำลังรู้จักดีเลย
โอ้โหกูเลยไปหกตัวเลย ถึกดิ
ใจใจ
พอถึกใจเขาได้นี่
มีหลายเนี่ยอยู่ตัวนี้
มีมีมี มาตั้งแต่หัวหน้าทีมเลยแหละ ไม่หัวหน้าทีม
เฮ็ดบาป
จักแล้วเนาะไปโอ้โหนี่เราตะเทาไปยังเทา
เฮ็ดบาปลาหลาย
เอาก็ได้
เออให้เทาตัว
เอาก็ได้ตอน
เฮ็ดบาปลาหลาย
เป็นเอง
บ่กินหลายบ่จำเป็นบ่มีหยังดอก
จาน โยนไปเช็คมาเดี๋ยวลืมอีก
ฮะ ฮะ
โยนไปเช็คมาเลยโยนมา
ครับ
เออโยนมาเลย
โทษนะครับนะ
ครับ
ปึ๊บ
อ่าเริ่มแล้วนะคะ
อ่ะ ตาตุเด
กำลังเส้นเรียก
้อเนี่ยมาประกำตุนกำไม่ได้ตรวจมาสุกตรวจมามีตรวจมาปลามาแก้วมาหนุ่ยมามามาหมักมาเมา
ตายายเจ้าที่เจ้าทาง ตาประกำที่ปกปักรักษา
มาเธอมาเจียงบาเจียงกำลวงเจียงมาสดำมาสเดียงตังมามะมาจ่าตัง
ชาวช้าง
ยี่สิบห้ากรัมบอกไป
ประกำลุง
ค่ะ
เออประกำสุประกำแส่ตังเจ้าที่เจ้าทานตังเจ้าบ้านเจ้าเมือง
เออประมาณยี่สิบห้ากรัมเลยเนี่ย
บ้านเจ้าเมืองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดที่เรามามาแห่งานด้วย
ตังเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องเขาบึงเอ้ย
บุกรำบุกรำเด้อ
ตาตาจ่าโตจ่าเตรโซตะเกตูเจิงเจิงเด้อมุพะมุภาษามุปิญพลมุเธอการ
ทีบอลเด้อตายายโซสแกเอ้ยบ้านสแก
มรมอนุโมทนาบนนางโกนางเจ้าเด้อ
เออเจ้าที่เจ้าทางแรงเมียนเด็กเมียน
ที่น้องมดนี่ก็ได้
เออปรับเบอร์ปรับเลขลอตเตอรี่
พระอุทีนกูนเจ้าไว้ก็
อ่ะตาดูเด้
ตรง
คนมาเจ้า
อเนี่ยเท่า ตู้เท่าส่งให้ก็ได้ก่อนจุดให้อ่ะตรวจหมอสุกตรวจหมอมีหมอปลาหมอแก้วหมอนุ่ยตังเกลียวโอ้ยหมอเจียงกลัวเจียงกำลุงอ่ะเจียง
จ่าจะงอยโน้
ตังหมอสะดำหมอเสดียงตังหมอมะหมอจ่าตังกำลวงประกำตุประกำแส่ตังเจ้าที่เจ้าฐาน
นี่ ทีมงานช้างก็กำลังจะเตรียมตัวเอาช้างลงรถแต่งตัวกันบ้างแล้วนะครับ บางเชือกก็เสร็จไปแล้วครับ แต่งตัว ดูหนุ่มเสครับอยากลงรถแรงแล้วครับนั่น ผู้ใหญ่เหมายังกินไม่อิ่มครับ ช้างอยากลงรถแรงแล้วแต่เจ้าของยังกินไม่อิ่มครับ ยังติดใจข้าวต้มติดใจกล้วยอยู่ครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ก็เลย
ไปทำงานทุกที่ต้องกินของแบบนี้ครับ
ติดกล้วยใช่ไหมครับ
งานทุกอย่างจะได้ออกมา กล้วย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 
<laughs> แต่เป็นคนติดอ่างไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ ของเรายังไม่ลงครับเพราะว่าควาน อีกอีกเจ้ายังไปแต่งตัวให้อีกอีกเชือกหนึ่งอยู่เดี๋ยวจะมาลงแล้วนะครับ เออ นะครับ หอมมองแซงเลยเขาให้กลับเลย ไอเบียร์เขามามามาไอ้กิดไอ้ลักไอ้ทอยช่วยกลับบื้นนะ <laughs> เขาให้ถ่ายแซงโยงตัวไอเบียร์ไอ้เจียงมัง ไอ้ลิงทอยเออ ไอ้ทองเงินก็ลงรถแล้วครับ มาตอนนี้น้องขันเงินครับ ขันเงินคนสวยครับ เตรียมจะลงรถแต่งตัวแล้วนะครับ มีพลายโอเล่มาขโมยกล้วยที่เราตัดไว้ครับนี่ โว้ ตัดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะหายหมดเลยครับดูครับพลายโอเล่
ซ้ำกล้วยท่อนหนึ่งว่า ทำพ่อใหญ่นี่เห็นแต่ขาก็หาแล้ว
ขี้ขโมยครับ เมาน้ำลายครับโอ้วันนี้ดูครับควานของเขาครับนี่ ควานสาวควานจิ๋วดูครับถือตะขอเดิน นี่ครับวันนี้จะมาขี่ช้างให้พ่อนะครับนี่ ยอดครับ
อันนี้อะไรลูกชายบอก
<laughs> เมายังไม่สางครับควานโอเล่ อ้าวนี่ของเราจะลงมาอีกเชือกแล้วครับ ให้เขาลงก่อนครับฮึบ ฮึบ
อันนี้ชื่ออะไรสมสมัยบอก
<laughs> เป่าแห้งเลย นี่ครับ ไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ คณะทีมงานกองกฐินก็ได้ขึ้นช้างเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ครบรอขบวนอยู่ครับยัง เหลือเยอะนะครับเตรียมที่จะแห่แล้วครับ ตอนนี้มีช้างมาร่วมกันทั้งหมดยี่สิบห้าเชือกนะครับ
ครับประชาสัมพันธ์ไปยังรถที่จอดอยู่ข้างโบสถ์นะครับจอดอยู่ข้างโบสถ์ขอให้ท่าน
นี่ครับ ถอย นี่ครับ
ขยับรถให้ด้วยนะครับเพราะว่ารถของท่านกีดขวาง
นี่ เอ๊ะ
ขบวนแห่นะครับอ่า
พลายทองเงินของเราครับ
กีดขวางขบวนแห่ต้องข้อความอนุเคราะห์นะครับรบกวนขยับ
โอ ได้รางวัลเลยครับพลายทองเงิน ได้รางวัลแล้วนะครับ
รถด้วยนะครับ ขยับรถด้วย
ลูกพี่ใหญ่ของเราครับดุมเซครับ
ขบวน ขวางขบวนแห่ช้างนะครับ
กำลังจะเดินนำหน้าอยู่นะครับวันนี้ไม่มีใครมาถ่ายให้นะครับ
อ่าสามทุ่มพอดีครับฝั่งนี้อีกหนึ่งหนึ่งเชือกครับ
เขาอยู่บนคอช้างก็
เชิญครับเชิญเชิญ
ถ่ายเองจับเองนะครับ ครับทีมงานวันนี้ทีมงานช้างสวยๆกันทั้งนั้นนะครับ
คณะ คณะของ
นี่ครับ
คณะต่อไปนะครับคณะท่าน
สวยงามมากนะครับ
ดรกิติศักดิ์นะครับ
นี่เป็น
สองเชือกสี่ท่านเรียนเชิญเลยครับอยู่ไหน
ศาลา หรือว่าโบสถ์นะครับที่กำลังก่อสร้างขึ้นมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับ
เรียนเชิญครับคณะของท่านดรกิติศักดิ์
กำลังรองบประมาณสมทบมาเรื่อยๆกันนะครับ
นิชินเจริญกุลนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย
ครับ นี่ครับ
ครับท่านดรเกียรติศักดิ์ครับคณะของท่านดรเกียรติศักดิ์ครับ
เย้ โอ้ย โอ้วันนี้
อยู่ไหนเนาะ
ในบ้านของ
เรียนเชิญครับออกมาพอดีครับเรียนเชิญครับ
พ่อใหญ่เลนพ่อใหญ่ทองเงินครับกำลังทำงานอยู่ครับถ่ายอยู่
สี่ท่านนะครับสี่ท่าน
ในบ้านของเราไม่ได้ไม่
สี่ท่าน
ทำไม่เป็นแบบนี้ครับเอ้า ยืนหลบมุมอยู่ตรงไหนนะครับ
สี่ท่าน
นี่ครับเจ้าภาพใหญ่นะครับ ขึ้นกฐินกับพลายทองคำวันนี้นะครับ นี่ ครับ อ๋อ <laughs> ยังไงก็
ครับเรียนเชิญท่านด็อกเตอร์นะครับท่านด็อกเตอร์กิติศักดิ์นะครับ
ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
แล้วก็คณะตัวแทนอีกหนึ่งท่านนะครับตัวแทนอีกหนึ่งท่านพร้อมทั้ง
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ท่านด็อกเตอร์นะครับ
ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน
ชุดที่หนึ่งมาแล้วนะครับชุดที่หนึ่งมาแล้ว
ที่รับชมในช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย
ท่านด็อกเตอร์ครับท่านด็อกเตอร์กิติศักดิ์นะครับ
มีเงินทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับ